มาต่อกันที่3โจสุดแสบนะคะได้ใช้ค้อนทุบเจดีย์เก็บอัฐิจากวัดบางพังค่ะกว่า 80 หลัง ซึ่งกวาดเงินที่ญาติโยมใส่ไว้จนเกลี้ยงค่ะ เมื่อเวลา 12 นาฬิกาของวันที่ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ พระครูโสพลธิรธรรม เจ้าอาวาสวัดบางพังตำบลเบิกไพรอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีพระรามเพชรสน ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 8 ร่วมตรวจสอบบริเวณป่าช้าหลังวัด หลังได้รับแจ้งว่าเจดีย์ที่บรรจุอัฐิจำนวนมาก ได้ถูกคนร้ายใช้ค้อนทุบได้รับความเสียหายจากการตรวจสอบพบว่าเจดีย์ถูกทุบไปประมาณ 80 หลัง โดยคนร้ายจะทุบตรงช่องที่บรรจุโกศจนเป็นช่องโหว่นะคะ บางช่องก็ทุบจนแตกกระจาย จากนั้นก็รื้อค้นหาเศษเงินหรือทรัพย์สินที่มีค่าอื่นๆไป ต่อมานะคะบรรดาญาติที่ทราบว่าเจดีย์บรรจุอัฐิถูกทุบจึงเดินทางมาดู บางคนถึงกับด่าลั่น เมื่อพบโกศกุฏิที่บรรจุอัฐิบรรพบุรุษของตนถูกรื้อกระจุยกระจายบางคนก็รู้สึกสะเทือนใจมากค่ะ ซึ่งป่าช้าดังกล่าวนั้นเป็นสถานที่สงบที่เก็บอัฐิของบรรพบุรุษปู่ย่าตายายของชาวบ้านในพื้นที่ แต่กลับมาถูกทุบทำลาย เพื่อหวังเศษสตางค์ไม่กี่บาทเท่านั้น ทั้งนี้นะคะบรรดาญาติขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยนำตัวมาดำเนินคดีโดยเร็วด้วยค่ะ จากนั้นนะคะคณะกรรมการของวัดได้ประสานไปกับร้อยตำรวจตรีถาวรผลอุดม หัวหน้าสายตรวจตำบลเบิกไพรเพื่อสืบสวนติดตามคนร้าย จากการสอบถามร้านค้าที่อยู่ใกล้ๆวัดนะคะว่ามีใครนำเหรียญสตางค์เก่าๆสีดำๆมาซื้อของบ้างหรือไม่ จึงทราบว่าเป็นกลุ่มเยาวชน เร่ร่อนจำนวน 3 คนนะคะ ที่อาศัยอยู่ใกล้ๆกับวัดนั่นเองค่ะ ซึ่งได้นำเงินดังกล่าวมาซื้อขนม พร้อมกับหยิบเศษสตางค์เก่าๆมาให้ดูทราบชื่อคือ เด็กชาย A เด็กชาย B และเด็กชาย C นามสมมุตินะคะ อายุระหว่าง 13-14 ปีเท่านั้น ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะได้ติดตามจับกุมตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
เอาแล้วนี่เจดีย์ไม่มีอ่ะ
กำลังรู้มันเอาไปได้ไง
บางอันก็อยู่บนยอดครับ
7 ลูกเลยนะ นี่8 ลูกเรียงเลย
ไอ้ ลูกพวกเด็กพม่า
ไม่ใหญ่ทุบหมด นี่ถ้ายังไม่รู้เล่นอย่างนี้มาทุบกันอีก
แต่
เป็นไงบ้าง
สถานพินิจนั่นแหละครับ
ตอนแรกก็ว่าจะเตือนมันตอนแรกนึกว่า แต่แปลกนะไม่ค่อยผมดูไม่ค่อยมีชื่อ ถ้าคนโตๆก็โคตรไปค่ายเลย ทางมังเจดีย์ไว้ชั้นบน ชั้นบนตู้ครับ
เออนะ เดี๋ยว
แมวพวกอะไรเนี่ยก็เข้าไป
ปิดเลยก็ได้ปิด
อีกช็อตหนึ่งโฟ
แปะไว้อยู่
แปะ ต้องมาทำใหม่อ๋อ
เราบอกโยมป้าย
ยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้ครับ
ให้รีบมาปิด
ข้างล่าง
กล้ามาเอานะเด็ก